กล้ามากนะที่มาขโมยของฉันกล้ามากๆเลยนะที่ขโมยของของฉัน พ่อหนุ่มหยุดทำร้ายมันได้แล้ว แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ลูกหมา แต่มันก็มีหนึ่งชีวิตเช่นกัน อีแกอย่ามายุ่งกับฉันวันนี้ฉันจะอัดทุกคนนั่นแหละที่มาแส่หาเรื่องฉันคนนี้ พอได้แล้วนายไม่รู้งั้นเหรอว่าการทำร้ายสัตว์มันผิดกฎหมาย ฮะเธอนี่เก่งเรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านจริงๆเลยนะ ในเมื่อเธออยากจะมายุ่งงั้นเธอเองก็แจกค่าขาไก่ของมันมาซะฮะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจ่ายค่าขาไก่เอง ฮะโชคร้ายเหลือเกินนะสมัยเนี่ยมีอันธพาลทั่วเมืองเลย เอาเธอให้ฉันมาเซ10,000หยวนแล้วฉันจะไปจากที่นี่ทันที เอาไปนี่100หยวน เก็บเงินเก็บทองเอาไว้ซะ แล้วไปจากที่นี่ซะ ไอ้บ้า100หยวนงั้นเหรอ นี่แกคิดว่าฉันเป็นขอทานหรือไง ขอบอกเอาไว้เลยนะหากว่าวันนี้แกไม่ให้ฉัน10,000หยวนแล้วก็ยายผู้หญิงคนนี้ก็ต้องไปกับฉัน กล้าต่อยฉันอย่างนั้นเหรอ แกคงไม่รู้งั้นสินะว่าฉันคนนี้คือใคร ว่านชิงพวกเราไปกันเถอะ เจ้าน้องตัวนี้เจ็บหนักเลย
ดูเหมือนว่าพลังสายฟ้าของเราในปัจจุบันมันจะมากเกินไปสำหรับคนทั่วไป ต่อไปเราต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้แล้ว
เสี่ยวไปเราต้องพามันไปหาหมอ มันได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสเลย
โอเค ฉันจะไม่มีวันเข้าไปข้างในเป็นอันขาดตั้งแต่ที่เกิดเรื่องกับแบ็กกี้ ฉันเองก็รู้สึกกลัวและไม่กล้าเข้าไปในโรงพยาบาลสัตว์อีกเลย
ครึ่งชั่วโมงต่อมา ไม่เป็นอะไรแล้วนะ
เป็นยังไงบ้าง เจ้าหมอนี่นะถูกห่อตัวเหมือนมอมมี่เลยนะ
มันก็พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ต้องพักผ่อนสักหน่อย ฉันจะพามันกลับไปพักผ่อนที่บ้านของฉัน
มันเป็นเรื่องยากมากที่สัตว์ตัวเล็กๆจะเอาชีวิตรอดด้วยตัวลำพังได้ ฉันช่างโชคดีจริงๆที่มีว่านชิงเป็นเจ้าของ ไม่อย่างนั้นสถานการณ์ของฉันก็คงจะไม่ต่างไปจากเจ้าตัวน้อยนี่เป็นแน่
ไม่เป็นไรแล้วนะ เจ้าเด็กดีตัวน้อย ว่าแต่เสี่ยวไปจากนี้ไปนายจะไปไหนหรอ นายจะไปบ้านของฉันไหม
ไม่ละไม่ เธอคงจะยุ่งมากสำหรับการดูแลผู้บาดเจ็บแน่ เพราะงั้นฉันจะไม่รบกวนเธอแล้ว
โอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
ชุมชนเจียหนานยายบ้านี่ในที่สุดก็กลับมา
กลับมาแล้วนะเสี่ยวไป วันนี้ฉันพาเพื่อนใหม่มาให้แกด้วย มันได้รับอาการบาดเจ็บมันต้องพักที่บ้านของเราสักพัก แกน่ะห้ามรังแกมันละเดี๋ยวฉันจะไปไลฟ์สดแล้วนะ เพราะงั้นแกก็ระวังระวังด้วยล่ะ
ห้องห้องหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว และก็จะไปไหนก็ไปซะ
เดี๋ยวพี่สาวคนนี้จะไปไลฟ์สดส่วนพวกแกสองคนก็เข้ากันให้ได้ล่ะ
แกเป็นยังไงบ้าง อาการดีขึ้นแล้วหรือยัง แล้วแกมีชื่อว่าอะไร
ผมมีชื่อว่าต้าหวง ต้องขอขอบคุณเจ้านายของคุณและคุณเป็นอย่างมาก
ทำไมแกจึงมาอยู่ในเมืองแห่งนี้ได้ แล้วบ้านของแกล่ะอยู่ที่ไหน
เจ้านายของผมเขาเสียชีวิตไปแล้ว และผมก็ไม่มีบ้าน
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าตัวเหลืองตัวน้อยมานี่มา นายท่านของผมเป็นชายชราคนหนึ่งที่ใจดีและอ่อนโยนภรรยาของเขาเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บ และลูกหลานๆของเขาเองก็ไม่สามารถมาเยี่ยมเขาได้บ่อย เพราะว่าติดอยู่กับงาน เขาจึงปฏิบัติกับผมเหมือนลูกแท้ๆของเขา แต่ช่วงเวลาอันดีนั้นอยู่ไม่ได้นานชายชราโศกเศร้าจากการเสียภรรยาของตัวเองไป สุดท้ายเขาล้มป่วยและเสียชีวิตในที่สุด ในงานวันศพของเขามีผู้คนมากมายมาขบวนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ขบวนของเขายาวสุดลูกหูลูกตา ในตอนนั้นฉันไม่เข้าใจความหมายของความตาย ฉันเฝ้าอยู่ที่หลุมศพของเจ้านายของฉัน เฝ้าอยู่ที่หลุมศพของเขาเป็นเวลานาน จนกระทั่งลืมวันเวลาไป ไม่ว่าฤดูจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าแสงแดดนั้นจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าฝนนั้นจะตกมานานแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยจากไปไหนเลย อย่างไรก็ตามในที่สุดฉันก็ถูกเจ้าหน้าที่ทางสุสานไล่ออกมา จากนั้นชีวิตเร่ร่อนของฉันก็เริ่มต้นขึ้น ทุกวันฉันต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหิวโหยและความไม่แน่นอน การได้รับความช่วยเหลือจากเจ้านายของคุณในวันนี้ทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความช่วยเหลืออย่างแท้จริง ฉันรู้สึกขอบคุณเจ้านายของคุณอย่างแท้จริง โอ้ นายคงเจอเรื่องลำบากมามากมาย งั้นสินะ นายคงหิวมากแน่ๆ นี่อาหารสุนัขของแก ขอบคุณมากทุกคนช่างใจดีกับเราเหลือเกิน เฮ้ย ที่ฉันทำแบบนี้ได้เพราะว่าฉันเจอเจ้านายที่ดีอย่างว่านชิงยังไงล่ะ ไม่อย่างนั้นชีวิตของฉันก็คงจะไม่ต่างไปจากแกหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับบาดแผลบนตัวของนายอย่างนั้นหรอ เราต้องค้นหาความจริง ไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังเล็กๆน้อยๆของเธอ เราน่ะต้องรับรู้ให้ได้ รวมถึงการลักขโมยเล็กๆน้อยๆเราก็คงไม่อาจที่จะปล่อยไปได้ คนที่ทำร้ายฉันคือผู้ชายผมบลอนด์ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคย ฉันรออาหารแถวแผงขายอาหารริมทาง เฮ้ย แกเป็นอะไรของแกฮะ แกนะหยุดแซงคิวได้แล้วรู้ไหม บ้าเอ้ยนี่แกผลักฉันอย่างนั้นเหรอ ไก่ฉันร่วงอะไรเห็นไหม จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งความอย่างแน่นอน เมื่อกี้ฉันแค่ผลักนายเพราะนายแซงคิว หากว่ายังพูดมากมากกว่านี้แล้วก็ ต่อให้นายมาเรียกฉันว่าพี่ชายฉันก็ไม่ปล่อยไปแน่ ช่างเถอะฉันไม่กินแล้วก็ได้น่องไก่ทอดมันเป็นอาหารขยะที่ราคาถูกก็จริง งั้นฉันไม่กินมันละ ส่วนแกก็ไปตายซะไอหมาน้อยกล้ามากเลยนะที่มาขโมยน่องไก่ของฉันแบบนี้ มันตกลงบนพื้นอย่างชัดเจนแล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่กินมัน แต่พอฉันกัดเข้าไป เขาก็ทำร้ายฉัน จนกระทั่งเจ้านายของคุณมาช่วยผมรวมถึงผู้ชายคนหนึ่ง บ้าเอ้ยเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันน่าจะอัดมันให้แรงกว่านี้หวังว่าฉันจะไม่ต้องเจอมันอีกนะ ช่างเถอะปล่อยให้มันผ่านไปพร้อมกับเวลาเธอนายอยู่ที่นี่รักษาตัวของนายไป ฉันโกรธมาก ฉันถูกคัดออก10 ครั้งติดต่อกันแล้วนะ ทำไมฉินเสียไปยังไม่มาอีก เขาเอาเงิน20,000หยวนของฉันไปแล้ว คิดอย่างนี้อย่างนั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ว่านชิง เออ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่กลัว ฉันคิดว่าเขาคงจะไม่เบี้ยวเงินพี่20,000อย่างแน่นอน ฉันคิดว่าเขาคงอาจจะยุ่งอยู่ก็เป็นไปได้ แจ้งเตือนให้ทราบสู้ว่านชิงถามท่านว่าท่านต้องการจะเล่นเกมกับเขาไหม ระบบขอแจ้งเตือนความจำว่าท่านนั้นยังมีภารกิจในการเล่นเกมกับผู้อื่นหลงเหลืออยู่
แย่แฮะไอเราก็ลืมไปเลย
เสี่ยวหวงส่วนแกก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยล่ะ ฉันจะออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง แต่พี่ไปในตอนนี้มันมืดแล้วนะ พี่แน่ใจงั้นหรอว่าจะออกไปข้างนอกมันไม่ปลอดภัยเลยนะ หลังมืดค่ำแมวและหมาจรจัดมากมายจะรวมตัวกัน และส่วนใหญ่มันไม่เป็นมิตรเลย ในตอนนั้นเรากลัวมาก เราไม่รู้ว่าต้องทำอะไร นอกเหนือจากซ่อนตัวในตอนกลางคืนและไม่กล้าออกมา ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ เจ้าหนูหวงหากว่าฉันเจอคือบานจริงๆ ฉันน่ะสงสัยมากกว่าว่าใครกันแน่ต้องหลบหนีใคร เวลานี้นายไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องอะไรนะ นายสนใจเพียงแค่พักผ่อนและรักษาตัวเองก็พอแล้ว
น่าสงสารเจ้าเหลืองจัง เราต้องขอขอบคุณระบบแหละนะที่ทำให้เรานั้นได้เจอกับว่านชิง
พลังต้นกำเนิด พลังเวทในการเปลี่ยนร่าง
ได้เวลาเริ่มต้นชีวิตในฐานะเกมเมอร์แล้ว โรงแรมอาราชิยามะ เร็วเข้าเร็วเข้า มีคนอยู่ตรงซ้าย เฮ้ย นี่เราแพ้อีกแล้ว เจ้าสามตัวนี้รับมือได้ยากจริง พวกมันเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลายเป็นกล่อง เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลายเป็นกล่อง พวกมันชาติที่แล้วเป็นกล่องหรือไงกัน ฉันจะทำยังไงเดี๋ยวเนี่ย ศักดิ์ศรีในฐานะสุดยอดเกมเมอร์ของฉันพังหมดแล้ว ใช่สิ บาทแสดงความสามารถ สุดท้ายเราก็สามารถที่จะนำมันมาใช้อย่างเกิดประโยชน์ได้ เพราะช่องเก็บของของเราเองก็ใกล้เต็มแล้วเหมือนกัน แต่เจ้าสิ่งของแบบนี้มันจะใช้ได้จริงๆอย่างนั้นหรอ จำได้ว่าคำแนะนำบอกว่าให้เอาไปแปะไว้ที่ศีรษะของผู้ใช้ ฉันรู้สึกว่าร่างกายของฉันมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มีเพียงแค่การปฏิบัติจริงเท่านั้นที่จะเป็นเกณฑ์การวัดความสามารถ เอาล่ะ มาแหละ มาสิ มาเล่นกันอีกรอบ ฉันจะเอาศักดิ์ศรีในฐานะเกมเมอร์วางเป็นเดิมพันเอง
นี่นายยังคิดว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีอย่างนั้นเหรอ เอานะพี่กัวกัวอย่าเพิ่งยอมแพ้ไปเลย รอลองอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ แม้ว่ามันจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเราก็ตาม แต่สุดท้ายเราก็ยังได้พยายามใช่ไหม ฮ่าฮ่าอย่างที่ตวนตวนพูดเลย เรามาเชื่อใจเขาอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ
เฮ้ยฉันไม่อยากจะฟังไอ้พวกโง่ที่มัวแต่กลายเป็นวิญญาณกล่องแล้ว มาเผชิญหน้าตรงๆเลยดีกว่า ได้เวลากระโดดร่มแล้ว
ฮะ
เสี่ยวไปในตอนนี้เราอยู่บนโรงเรียนพอดีเลย Fall back โอ้พระเจ้านี่เขายังเป็นราชาเกมเอาชีวิตรอดในเกม PUBG อยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเขาสิ้นหวังแล้วกันแน่ ฉันเองก็รู้สึกเหมือนว่าเขาจะยอมแพ้แล้วเหมือนกัน แจ้งเตือนจากระบบสุนัขแห่งความตายได้ฆ่าศัตรูไปแล้ว6 คน อะไรนะ ฮ่าฮ่าไม่เลวเลย ระบบแกไม่ได้โกหกฉัน เจ้านี่มันต้องโกงอย่างแน่นอน ใช่ เราต้องรายงานเขา จบตานี้เรารายงานเขากันเถอะ มันเกิดอะไรขึ้นกับชินเสี่ยวไปกัน นี่เขาโกงอย่างนั้นหรอ เขาจะถูกตัดสิทธิ์เอานะ แบบนี้อย่ามาลากพวกเราลงไปด้วยเซ่ หุบปากไป ฉันสินเสี่ยวไปไม่มีวันโกงเป็นอันขาด เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ราชาแห่งการเอาชีวิตรอด ในตอนนี้กลายเป็นราชาแห่งพลซุบยิงไปแล้วเหรอเนี่ย เอาล่ะโชคมักจะเข้าข้างกับคนกล้าอยู่เสมอ ฉันกระโดดลงมาที่โรงเรียนไม่มีใครกล้ากระโดดมา ด้วยเหตุนั้นฉันจึงได้รับอุปกรณ์ดีๆ มากมายเลย ฉันเห็นแล้วนะ รีบๆจัดหาอุปกรณ์ที่ดีที่สุดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เพราะว่าในตอนนี้ฉันคือเจ้านายของแกยังไงล่ะ ลืมมันไปเถอะ ต่อให้มีอุปกรณ์ที่ดีแค่ไหนก็ตาม หากว่าอยู่ในมือของเธอมันก็ไร้ประโยชน์หมด เพราะงั้นไปหาเอาเองซะ นี่คือวิธีที่นายพูดกับเจ้านายของแกอย่างนั้นเหรอฮะ ฉันจะให้คะแนนรีวิวแย่ๆกับแกคอยดู
โอ้ นั่นมันรถบรรทุกคนเหล่านี้พยายามที่จะขโมย airdrop ที่หล่นลงมาจากฟ้าแน่
อ่าฮะโอกาสมาถึงแล้ว ฉันเริ่มจะโมโหแล้วนะว่านชิง เธอจะไม่ทำอะไรเลยหรือไงฮะฮะพี่กลัวอย่าเพิ่งกดไปเลย เขาน่ะเพียงแค่ต้องการที่จะเอาชัยชนะมาให้พวกเราก็เท่านั้น พี่กลัวว่านชิงพูดถูกแล้วล่ะ ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของเราคือชัยชนะ ไม่อย่างนั้นรับรองว่าเงินพี่เสียไปอย่างแน่นอน ฉันล่ะจะบ้าตายนี่พวกเธอเข้าข้างฝ่ายไหนกันแน่ฮะ
ไปกันเลย แจ้งเตือนจากระบบสุนัขบ้าคลั่งได้จุดระเบิดที่รถบรรทุกทำให้มีผู้เสียชีวิต 4 ราย
นี่เขาจัดการได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ?